ตั้งเห็นไหม
ตอนนี้นะคะ นอกจากไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะวันนี้ก็แวะซื้ออาหารทะเลมานี่เองค่ะ นี่ก็คืออาหารทะเลชื่อ นี่กุ้งนะคะกุ้งโตๆนะคะ นะคะ นี่ก็ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวมันก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ประมาณ อันนี้ก็คือปลาย่าง นี่ก็ย่างจนดำไปเลยนะคะ
ปลาทับทิมย่าง
ค่ะปลาทับทิมย่าง นี่ก็คือ ใครก็รู้
หมูปิ้ง
<laughs> นี่ก็คือใครๆก็รู้ อันนี้ก็คือปลาหมึกย่างนี่ค่ะตัวโตๆนะคะ นี่คือน้ำจิ้มนะคะ
ล้างมือกันยังกินข้าว
นี่เขาเรียกว่าหอยอะไรนะจ๊ะ นี่หอยอะไรดำดำดำ
หอยแค
หอยแครงนะคะ
หอยแครงกับหอย
หอยแครงกับหอยนางรม
ไม่ใช่
หอยอะไรไม่รู้
หอยแครงกับอันนั้นหอยแมงภู่
อ๋อ หอยแมงภู่ค่ะ หอยแครงกับหอยแมงภู่นะคะ นอกจากไทย อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาถ่ายภาษาต่อ Hello
ไปเลย
What do you do?
Is
นี่ก็คือพี่สาวของเรานะคะ
hungry hungry I hungry see is อะไร
So delicious.
นี่ nasi makan nasi
I showed I no understand.
โอ๊ยโทษครับเจ็บไหม
นอกจากนั้นนะคะ มีอะไรตัวบางอย่างมาขัดข้องระหว่างเราจะทานข้าวนะคะ ตัวอะไรไม่รู้ดำๆนะคะ เขาเรียกว่าตัวอะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกว่าแมวตัวยุ่งนั่นเองค่ะ กินแล้วไม่พอขอแล้วขออีกนะคะ
หนึ่งสอง ใส่แฟลชดีกว่าค่ะ
งั้นพอถ่ายแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย
จะกินแล้วค่ะ
ขอรับประทานกัน หิวมากๆ